สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง งานเขาเสี่ยแบง มากู้รถเกี่ยว แต่ว่าเจ้าของติดลม ตอนนี้กำลังลำเลียงแบกไม้ไปรองนะคะ เพราะว่าเขาไปบ่ได้ บุญก็น่าสิได้ยึดอยู่นี่ล่ะ ไปต่อบ่ได้ เราต้องลุยน้ำเข้าไป ตีเหล็กแบกไม้ไปแล้ว โอ้ เมื่อยแล้วย่างไปบ่ฮอด ย่างใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ย่างเข้ามาบักอย่างลึกเลยพูน บักไกลหนึ่งพู้นรถเกี่ยว รถเกี่ยวขึ้นแล้วเหลือแต่รถแมคโคร แต่ดีที่ยัง แท็กยังมองเห็นอยู่นะคะ เพิ่นบ่ทันได้กล้าดิ้น ยังมีสติอยู่เสี่ยแบงค์ ยัดไม้ ไป ไปเลย ขึ้นไม้ เร็ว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  โอ้ อันตราย โอ้ยางลึกเลยว่ะ มาช่วยรถเกี่ยวเอาตัวไม่รอดนะคะ เพราะว่าตอนมาไม่มีไม้ โอ้บักยางลึก เอาเร็ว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  อุ้ยลงอีกบ่นั่น โอ้บักยางลึก ยังไม่ปลอดภัยนะคะตอนนี้ รอไม้ไม้หมด มาช่วยเขาเราติด แต่ว่าติดบ่แห้งแต่ว่ากับอันตรายเลยพี่น้อง ตอนนี้รอไม้เดี๋ยวไปเอาไม้มาอีกพี่น้อง แต่ว่าดินเป็นตาย้าน ดินมันมันมัน ทางล่างมันเละ อู้บักอย่างไกลที่ย่างเข้ามาพู้นนะ
เพียงอยู่ทางคันขางกันแท่นเต็มเลยว่าค่ะ
อันหนึ่งเออเอามาแค่สองสัตว์ มันมีสามขอน
เออมีสามขอนว่าจะมันนกแดงมาให้ขอนหนึ่ง แม่นย่ามนอน
เสี่ยแบงค์ติดเครื่องเรียบร้อย เอาไม้ยัดแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่ง มาให้กำลังใจนะคะ ไป อึดใจเดียว ไป ขึ้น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  ไปไปไป โอ้ยเบิ่ง อุ้ย ดินยางเป็นตาย้านเลย โคตรอันตราย โอ้โอ้โอ้ คือเป็นจั่งซั้น
วัดเมื่อนี่เหรอวะ
ไม้ไม่พอ โอ้ย อันตรายไปเรื่อยเลยเดะนี่ โอ้ย ยุงกัด ไป ได้บ่ เดินลุยกลับไปหาไม้ก่อนพี่น้อง <laughs> ย่างไกลอยู่เดะนี่ ย่างลุยออกไปจอดรถแมคโครไว้นี่ ย่างกลับไปหาไม้ กำลังเดินตามตูดกันไป เดี๋ยวจั่งใดมาติดตามกันต่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันบุญบ่ได้ถ่ายจั่งใดก็พู้นล่ะ ไปดูต่อที่ช่องตีเล็กสายมันนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ กำลังลุยน้ำออกไปข้างนอกนะคะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ